If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch your. If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch your.
เปิดมาแล้วครับชนะชนเปิดแม่ไม่ถึงครับเลยไปถึงพัทรพลแก้วแสงเมือง อีกครั้งครับแล้วเปิดให้คู่ต่อสู้ชยามอนไหลไปที่ อู่แล้วล้มไปเองครับ ย้อนกลับมาทำ เซตใหม่ แล้วไปไหนครับใครถึงบอลก่อน 1-2 พัทรพลแก้วแสงเมืองเอาตัวรอดไหมย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งชนะชนกองแก้ว
อิงบุญค่ะอิงบุญ
ไล่บอลแล้วครับอิงบุญให้ชนะชนดูนะครับหมายเลข9หมายเลข11คู่แฝด
เอ
พัทรพลเอาละครับกองหลังของอากาศมวยต้องสกัดกัปตันทีมของโออาวนะครับได้ไหม
นำ 1-0
นี่นะครับ อู1-3เกมอยู่ที่ทาริส ทวิตเปิดไม่ดีนะเอาแล้วครับเนี่ยอากาศไม่ฉีกทิ้งนะครับตัวขวางกันอยู่
เอาเอา
ออกัส นับประพลเฉยฉิวผู้สาประตู เมื่อวานนี้เซฟ เอาชนะ อนุบาลบ้านม่วง ยังอยู่ในการครอบครองของ อิงบุญกองแก้ว อิงบุง พักพงศ์อู เกมยังอยู่ที่ผู้เล่นของเลสเพลย์ ชนะชนมาให้อิงบุญอิงบุญเปิดไม่ผ่าน แล้วบางเอาลูกทุ่มนะฮะพัทรพลแก้วแสงเมืองไม่ทุ่ม ให้อิงบุญกองแก้วทุ่มเข้าไป อิงบุญ กระแทกมาที่หมายครั้งครับกิติพรพุทธไลไหลมาให้ทาวิทมาลี กระแทกมา
ระวังระวังระวัง
กิตติเชษนะครับวันนี้ยืนแบ็คขวา กัปตันทีมครับพักพงศ์โอ้โหตัวความหวังของทีมนะครับพักพงศ์ บังเบียดกันสนุกเลยนะครับแต่บอลทางริมเส้นฝั่งซ้ายอิงบุญกองแก้วมาที่ชนะชนกองแก้วครับ
โอ้ เอ้ย
ปีใหม่ตลอดปีนะ บอลมาที่อิงบุญกองแก้ว
เฮ้ย ไป โอ้ย โอ้
โอ้โห
ย เกือบ
ศึกษาประตูเซฟนะครับวัดไพศาลจุมจันทา โอ้ผู้จะ
โอ้ย
ของหลังของอากาศมวยพลาดนะเนี่ย
โอ้ โอ้ยร้อน
จบที่เวลาแรกครับ เลดเพลย์จากสว่างแดนดินนำ อากาศอำนวยอยู่ 1-0 พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมในครึ่งเวลาหลัง
เปลี่ยนเครื่องแล้วดิ นำ1-0ค่ะ ตอนนี้
ชยามอนมาที่ ภูมิพัฒน์ปัญญาประชุมครับไปที่ชนะชนกองแก้ว ไม่ผ่านนะครับหมายเลข5เอาแล้วครับขโมยก่อนได้แล้วไหลสวยไหมไม่ผ่าน
อืม
ย้อนกลับไปอีกครั้งครับ ภาวิทย์ปั่นมา อนันตโชค อนันตโชคเล่นแล้วครับเห็นแล้วเปิดอันตรายแล้วครับมาไหมอู้อย่างนี้ยังไม่ได้ครับอู้ โดนจุดโทษ เอาชนะบ้านม่วง เกมยังอยู่ในการครอบครองอู่แล้วเลยมาถึงชนะชนกองแก้วแล้วเปิด มาไหม บอลยังอยู่ที่เลฟเพลย์ของสว่างแดนดิน แล้ว ได้ที่กัปตันทีมหมายเลข9เปิดหลุดไม่หลุดครับใครถึงบอลก่อนเจฮยองซุก เจ ลูกครึ่งเกาหลีใต้ นะครับ
ไปแล้วครับ
พยามอนเปิดโด่งขึ้นมา
เอ้ย
เป้าหมายก็อยู่ที่ซุปเปอร์สตาร์ของสว่างนะครับผู้เล่นหมายเลข33
อ๋อครับ
ภัทรพลแก้วแสนเมือง ไม่ผ่านนะครับภาวิทย์เลยไปที่อิงบุญกองแก้ว เลยไปที่ บอลอยู่ที่ ภูมิพัฒน์ปัญญาประชุม
โอ้มันเป็นข้ออ้างของคนที่
แล้วมาแล้วครับสุข กิตพัฒน์พุทธุไลครับไม่ผ่านอู้สกัดไม่ดีนะครับเปิด ถึงไม่ถึง กิติพรภูจุไลครับ วิงแบ็กฝั่งซ้าย ไหลไปให้อิงบุญกองแก้ว ของแก้วล็อกนะครับดูครับเพิ่ง9 ปีนะเจ้าเล่ห์สุดๆแล้วครับมาอีกไหมหู หลายๆคนนะทั้งอากาศอำนวยนี่ก็ อยู่ป.4 ป.5 ก็เยอะนะครับชยามอน ย้อนกลับไปอีกครั้งครับ กิติพรภูจุไลนะให้ไปอิงบุญกองแก้ว อิงบุญล็อก ล็อกอีกล็อกหนึ่งนะครับมาที่ วิงแบ็กฝั่งซ้าย
อืม ได้กล้า โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ลูกทุ่ม เอาแล้วครับมาไหมโอ้โหผู้สาประตูคว้าไว้ได้และต้องเล่นเร็วแล้วครับที่สาประตูเปิดเปิดไม่ดีครับ อย่างนี้โดนหรือเปล่า โอ้โหแล้วแผงหลัง พักพงศ์หมายเลข10ของอากาศอำนวย ไม่ผ่านนะครับ ยังไม่มาครับเลดเพลย์ของสว่างแดนดิน ชยามอนครับเปิดแม่นไหมเอาแล้วครับ ตัวความหวังของทีมครับภัทรพลเบียดกันอยู่
ปีใหม่ปีใหม่
แล้วยังได้ทุ่มนะ
ออก
กิติเชษฐ์ทุ่มเองนะครับไปที่ภัทรพล ยิงโด่งก็ไปได้ลุ้นแล้วครับแจ
โอ้ยเจ๊
กิติพรมาที่ชยามอน ไหลมาง่ายๆนะครับมาที่อาร์ตี้ โอ้โห บูนี่ครับดูครับโอ้โห หลังนะ ทีมเลดเพลย์ของสว่างแดนดิน
เอา
นำอยู่แค่ประตูเดียวนะ
อะไรเนาะประตูนี่ก็ได้ เอาเจ๊ให้มันพ้นเขาสิลูก
เจ แม่นหรือไม่แม่นครับผู้เล่นของอากาศมวยลงไปบล็อกแล้ว
เอาน้อง น้องมาช่วยแล้วน้องมาช่วยแล้ว
ยิงบุญกองแก้วเปิดโอ้ยอย่างนี้ 2-0 ไหม เรียบร้อยนะครับกรรมการชี้มากลางสนามครับโอ้ เอาละครับ 2-0 ครับโดยสายยันคนเก่าพี่เป้าคนเดิมนะ ภัทรพลแก้วแสนเมืองนะครับหมายเลข33โอ้โห เก็บบอลลงดีครับพักพงศ์ เพื่อนไม่เรียกครับเปิดแล้วเสียการครองบอล สองทีเอาแล้วครับเจขโมยบอลได้ไปไหนครับ มาให้ ไม่ผ่านครับทาวิทไปที่กิติพรพุทธไล ไปนะครับอิงบุญกองแก้ว วันนี้เด็ก9 ปีแน่ดูเล่นดีกับ12 ปี
ตัวตึง
โอ้เอาละครับส่งเด็ก9 ปี 10 ปีเด็กสร้างเลยฮะ ผู้หญิงที่เก่งที่สุดในประเทศไทยครับดูนะอายุ10 ปีนะครับ มีทั้งน้องเล็กมีทั้งอเล็กแล้วก็มีบิ๊กเฟิร์ส3ตัวนะ
โอ้ยขออภัยทั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วยังไงครับอู่ไม่ผ่านวันนี้ทาวิทมาลี ไม่ผ่านกำแพงครับแถว2ก่อนมาที่อเล็กซ์
เอ็มอย่าพลาดนะลูก อเล็กสู้
ดูแล้ว ผลวิกฤตหรือเปล่านะครับ
อุ้ย
อันตรายสุดๆอีกแล้วครับมาไหมโอ้โห
ตามลูกไม่ทัน
แล้วเสียการทวงบอลไหม
อุ้ย
โอ้กิติพรพุนจุไลครับ แผงหลังของเลดเพย์พอได้อาศัยได้หรือเปล่าแล้วครับหลุดไม่หลุดไหลมาที่อเล็กซ์
เดี๋ยวเว้ย เว้ย
ย้อนกลับไปอีกครั้งครับ กิติพรพุนจุไล อู้บางบอลมันเหลือเกินนะผู้เล่นของอากาศอำนวย
ไปอเล็ก
นี่ผู้เล่นหมายเลข3นะครับ มานับประเสริฐ ไปถึงบอลก่อนนะครับปีใหม่
ปี
พัทรพลแก้วแสงเมือง
ได้ไหมปี
ล็อกแล้วเพื่อน
เอา
เล่นช็อตพันหน้าครับ มาที่อู่แล้วไปไหนครับ ลูกนี้
ลำ
อยู่ใน ให้เฟิร์สให้น้องเล็ก
ส่งเวลาไว้ลูก
แบบนี้ทุ่มต่อเนื่องนะครับ ที่อเล็กดูดบอลลงแล้วไหลมา อิงบุญครับดู
โอ้ชนะ
มาที่น้องเล็กไปโอ้โหแล้วเสียการครองบอลแล้วครับ
หนู
กิติเชษฐ์ข้ามฝั่ง หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ เดี๋ยวตัวไม้นักฟุตบอลทั้งสองทีมครับ